สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญกรมหลวงชุมพร ปีหนึ่งห้าหลังวิทยาลัยพาณิชยการพระนคร นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสมาคม ศิษย์เก่าพาณิชยการ นะครับ ปีสองห้าหนึ่งห้านะครับ เป็นเหรียญอาร์มมหายันต์ ของ กรมหลวงเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ก็คือเป็นที่ระลึกนะฮะ ในการจัดสร้าง อนุสาวรีย์กรมหลวง นะฮะชุมพร ที่วิทยาลัยพาณิชยการ นะฮะ พระนคร ต้องบอกว่าเป็นเหรียญอาร์มค่อนข้างหนานะครับ เป็นเหรียญมหายันต์ นะเป็นรูปกรมหลวงชุมพรแล้วก็มียันนะครับ ซ้ายขวา นะเป็นเหรียญรมดำ ปลอมมีนะครับ ปลอมมีต้องบอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูเหรียญเนี่ย สำคัญเลยนะครับ ถ้าเจอเนื้อทองแดงวิ่งวิ่งเนี่ยหรือว่าเจอเนื้อทองแดงรมดำ ไม่แห้งสนิทนะฮะแบบนี้ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญหนาและเท่าที่สังเกตเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าตามขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญทั้งหมดที่เป็นสันบนขอบเหรียญ จะมีเส้นหมดเลยนะครับ จะมีเส้นขนแมวนะครับขอบเหรียญ ทั้งเหรียญเลยนะครับหูเหรียญก็จะปิ้นไม่มากนะครับส่วนพื้นเหรียญเนี่ยก็จะออกไปทาง ค่อนข้างที่จะหยาบ นะเหรียญค่อนข้างที่จะหนา เดี๋ยวผมจะมี ภาพนะฮะ ภาพ นำหน้าคลิปให้เพื่อนๆดู จุดสำคัญก็คือ รายละเอียดตรงนี้นะครับ คือเท่าที่ผมเจอเท่าที่ผมเห็นเนี่ยให้เพื่อนๆมองขอบด้านขวาก่อน ขอบด้านขวานะครับ ส่วนมากด้านขวาตรงนี้ที่พื้นเหรียญจะมีรอยแตก เดี๋ยวผมจะลองขยายเพื่อนๆดูนะครับอ่ะ ลองดูนะครับ จะมีรอยร้าวรอยแตกของขอบเหรียญ ลองดูนะครับมุมนี้ ข้างๆยันนะครับมุมนี้นะครับอ่า ขอบด้านข้างนี้ ส่วนมากนะครับส่วนมากเลยเหรียญรุ่นนี้จะมีตรงนี้ อ่า ขอย้อนกลับนิดนึงนะครับลืมบอกไปนิดนึงว่าเป็น เหรียญที่น่าใช้อีกหนึ่งเหรียญเพราะว่า พระเกจิที่มาปลุกเสกนั่นก็คือ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีและก็หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับ เหรียญนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย แล้วแต่สภาพแต่ถ้าสภาพนี้จะอยู่ประมาณ ถ้าบนศูนย์พระเครื่องนะครับ สามพัน อัพครับ จนถึง สี่พัน กว่าขึ้นอยู่กับความคมเนื้อหาของเหรียญและที่สำคัญที่สุดนะครับต้องบอกเลยว่ามีเกนะครับ มีเกนะฮะให้เราสังเกตดูอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ด้านหน้าของเสด็จเตี่ย ตรงที่ผมชี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะย่อนิดนึง นะ ส่วนมากนะครับในการปั๊มที่เราเห็นเนี่ย แรงกระแทกด้านหน้าเนี่ย ตรงที่ ปากของท่านแล้วก็ที่ข้างแก้มด้านซ้ายเนี่ย รอยกระแทกเนี่ยนะก็คือจะมีการปั๊มมีแรงรอยกระแทกนะครับ เพราะฉะนั้นด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยจะไม่เต็ม นะจะไม่เต็ม แล้วก็จะบางองค์ก็จะมีรอยขยื่นของบล็อกเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าด้านข้าง ด้านซ้ายใต้คาง จะไม่เต็มก็คือพูดปั๊มออกมาเนี่ยไม่ได้รูปนะครับ ก็คือพูดง่ายไม่สวยงามเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวผมจะลองพลิกให้ดู นะครับ ก็คือจะเป็นปื้นไป นะ การมองกระไหลก็ต้องมองให้เป็นนะครับ อ่าโทษทีครับการมองรมดำเนี่ยก็ต้องมองให้เป็นต้องแห้ง เนื้อแห้งสนิทเหรียญนี้ถ้าลงกล้องลงไปเนี่ย เราจะเห็นความเหลื่อม ผิวประหลอดจะขึ้นตามขอบเหรียญขอบเหรียญค่อนข้างที่จะหนา นะครับเป็นเหรียญอาร์มเหรียญมหายัน ปีสองห้าหนึ่งห้า อ่าศิษย์เก่าพาณิชยการพระนคร ก็ได้สร้างไว้เป็นที่ระลึก ในการ สร้างอนุสาวรีย์ของกรมหลวงนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีเก๊ถ้าเจอเหรียญทองแดงนะฮะ ผิดยุค ลมดำนะครับ ให้สังเกตดูได้เลยนะครับ เนื้อเนื้อโลหะนี่จะแตกต่างกันชัดเจน ผิวเนื้อโลหะถ้าเจอสภาพใหม่นี่ดูง่ายเลย นะครับต้องบอกเลยดูง่ายเลยเพราะว่าตัวยันต่างๆเนี่ย จะไม่มีความเป็นแท่งจะมีความเรียวคืออ่อนช้อยนะครับ อักขระต่างๆนะเหรียญยันทั้งหมดที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาเครื่องทรงต่างๆจะคมชัด นะต้องเน้นเลยครับว่าเครื่องทรงเวลาเราดูรายละเอียดเนี่ยต้องชัด ส่วนที่ด้าน ข้างแก้มด้านซ้ายของ พ่อท่านเนี่ยเสด็จเตี่ยเนี่ย การปั๊มเนี่ย น่าจะเกิดจากบล็อกนะครับเพราะเท่าที่สังเกตจะเป็นทุกเหรียญเลยนะครับจะเป็นทุกเหรียญเดี๋ยวจะลองเอียงให้ดูอ่า เห็นไหมครับอ่า ก็คือการปั๊มเนี่ย จะเป็นปื้นนะเป็นปื้นเป็นเนื้อ อ่าจะไม่เป็นรูป ทรง นะครับ เราจะพูดง่ายๆว่า อ่าคล้ายๆบล็อกอะฮะคล้ายๆบล็อกเนี่ย จะมีปัญหาหรือมีความสึก นะครับแต่สำหรับบางองค์ก็จะคมชัดกว่านี้นิดนึงสังเกตดูริมฝีปากของท่านนะอ่าจะเป็นอย่างนี้ อ่า เพราะว่าเนื้อที่ปั๊มเกิดจากการแรงกระแทกแล้วก็ปั๊มเรียกว่าบล็อกไม่เรียบร้อยนะครับบล็อกอาจจะมีการสึกต่างๆ แต่ส่วนมากก็จะมีตำหนิที่ผมบอกตรงนี้ขอบเหรียญ นะลองดูนะครับ ลมดำต้องแห้งสนิท ส่วนขอบเหรียญนี่เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู นะครับจะขยายดูนิดนึง ว่าขอบเหรียญ ขอบเหรียญต่างๆเนี่ย จะเห็นไหม ต้องดูนิดนึงนะ ขอบเหรียญตรงนี้นะครับด้านบนทั้งหมดเนี่ยจะเห็นชัดมากเลย ตั้งแต่ด้านบนขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะเห็นค่อนข้างที่จะชัดด้านข้างนี่ก็เห็นชัด นะครับ ก็จะมีเส้นขนแมววิ่ง พาดนะฮะพาดขอบเหรียญเป็นขีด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  จะชัดเจนนะครับส่วนเนื้อโลหะเนี่ยก็ต้องบอกบอกเลยว่าเป็นโลหะยุคเก่า ต้องดูให้เป็นนะครับเนื้อโลหะเนี่ยฮะ แต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ยเป็นเหรียญค่อนข้างค่อนข้างที่จะหนา นะ ผิวค่อนข้างหยาบนะครับ ผิวเวลาลงกล้องไปค่อนข้างหยาบ การรมดำต้องแห้งสนิท นะครับก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่น่าใช้ต้องบอกก่อนว่า อ่าหลวงปู่โต๊ะและหลวงปู่ทิมวัดประดู่ ชิมพีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแล้วก็หลวงปู่ทิมวัดละหารให้วัดละหารไร่นะครับ มาปลุกเสก นะครับถ้าเพื่อนๆเจอก็ยังไม่แพงยังน่าเก็บนะฮะ แล้วก็เหรียญนี้ต้องบอกว่า เป็นเหรียญที่ หลวงปู่ทิมเคยกล่าวเอาไว้ว่า อ่าคนทั้งรักทั้งเกรงนะครับถ้า ถ้าเกิดว่าเราแขวนกรมหลวงรุ่นนี้ก็คือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร คือจะมีคนรักแล้วก็มีคนเกรง นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร นะครับ ปีหนึ่งห้า สมาคมนักเรียน นะครับพาณิชยการพระนครร่วมกับวิทยาลัยพาณิชยการนครจัดทำเป็นที่ระลึก ในโอกาสสร้างอนุสาวรีย์นะครับ กรมหลวงชุมพร นะครับเขตอุดมศักดิ์ วันที่ นะครับ สิบ นะครับ สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหนึ่งห้า นะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าใช้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามถ้าคิดว่าไร้สาระ ก็ให้ข้ามไปนะครับ